ครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรามาดูช่วงชุดเมื่อเช้านะเอาออกไปต้นนั้นชมพูมันจะมีชมพูหลายต้นเกินไป ตัวนี้ชมพูตัวนี้ก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะสวยนะ ก็ดีกิ่งกำลังงามเลยโดนฝนมา ตัวนี้ก็ดอกตามนี้นะครับผมสวยๆอันนี้จะเป็น อันนี้เป็นไม้ไม่ใช่ไม้ที่บ้านผมนะเป็นไม้ที่สั่งกิ่งเข้ามาอันนี้จะเรียกว่า ไม้เซียงไหม น่าจะจำผิดจำถูก ตัวนี้มาที่บ้านผมนะ อเมริกันยูเค ตัวนี้เป็นชั้นเดียว ไม่ใช่องกอร์นะ อ่า เป็นใบด่างนะครับผม อันนี้ไม้เสียบ ก็ยังไม่ไม่รู้กี่วันกี่เดือน <laughs> ต้องใช้คำฮ่าๆเลย สี่ต้นเนี่ย ต้นเนี้ยใหญ่กว่าเพื่อนไม้ใหญ่นะ สี่ร้อยบาทรวมส่งนะสี่ร้อยบาทรวมส่งนะจองได้เลี้ยงไว้ให้หลังสงกรานต์ส่งให้ เนี่ยที่ไม้ไม่สวยมีตำหนิเห็นไหม อยากให้ไม้ใหญ่ไม่มีปัญหาอันนี้เราปลูกปทุมมา เอามาลงเปลี่ยนกระถางใหม่ ให้น้ำไป อันนี้ ไม่ได้โดนแดดนะถ้าโดนแดดไม้จะไปไวมากแล้วก็สมบูรณ์ไวมาก พอดีที่มันน้อย เลยมาจัดไว้แบบนี้ก่อน เนี่ยมาเปลี่ยนดิน มาเปลี่ยนดินเราจะได้ไม้ใหญ่ไว เห็นไหม สูงนะ ระดับเอวผมนะไม้เหล่านี้ไม่ใช่ไม้เตี้ยนะเนี่ย อันนี้ก็อยู่ระดับนี้เลย เทียบทำไมเนี่ย เทียบเท่าเทียบทันอะไรปานนั้น อันนี้ก็ไม้สูงนะ ไม้อันนี้ลงกล่องไม่ได้หรอกใหญ่ยาวนะยาวไม้ยาวไม่ใหญ่มากหรอกแต่ยาวแต่ว่าต้องต่อกล่องได้อยู่ราคาได้ไปได้ราคาไม่ถึงไปไม่ถึง ราคาส่งก็แพงนะกล่องยาว ก็ประมาณนี้แหละครับผมมามานำเสนอชุดที่ที่แนะนำนั่นแหละที่พูดไป สี่ร้อยไม่แพงนะคุณได้ไม้สวยตัวนี้ไปก็อย่าบอกว่าไม้ตัวนี้ถ้าคุณไปเลี้ยงมันนี้เป็นไม้โตไวมากนะตัวนี้เนี่ย เป็นไม้ใหญ่ต้นใหญ่ๆแล้วจะสวยมากต้นนี้ เท่านี้แหละขอบคุณครับผมสวัสดีครับ